กรมสบส คุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชน
เพื่อนดิฉันเขาอยากจะไปนวดเพื่อผ่อนคลายและไปสปาด้วย แต่ไม่รู้ว่าร้านไหนได้มาตรฐาน เรามีข้อสังเกตอย่างไรบ้างคะ
เวลาไปร้านนวดร้านสปาร้านที่ได้มาตรฐานต้องมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ใบอนุญาตประกอบกิจการสถานประกอบการเพื่อสุขภาพสติ๊กเกอร์ตราสัญลักษณ์มาตรฐานกรมสบส และหากเป็นร้านสปาจะต้องมีการแสดงใบอนุญาตผู้ดำเนินการสปาด้วยนะครับหากมีไม่ครบถ้วนแสดงว่าไม่ใช่ร้านนวดร้านสปาตามกฎหมายอีกทั้งการนวดเพื่อผ่อนคลายกับนวดเพื่อรักษาโรคก็ต่างกันนะครับ หากต้องการนวดเพื่อสุขภาพหรือผ่อนคลายสามารถใช้บริการตามร้านนวดธรรมดาหรือร้านสปาที่ได้รับอนุญาตจากกรมสบส โดยสังเกตหลักฐานตามที่บอกไปแล้วนะครับส่วนการนวดเพื่อรักษาโรคต้องเข้าคลินิกแพทย์แผนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นถึงจะตอบโจทย์สุขภาพอย่างแท้จริงครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีเรื่องร้องเรียนโทร หนึ่งสี่สองหก สายด่วนกรมสบส.